เย ธัมมา เหตุปัพพวา เตสัง เหตุง ตถาคโต เตสัญจะโย นิโรโธ จะ เอวัง ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตเจ้าทรงตรัสแสดงเหตุแห่งธรรมนั้น และทางดับไปแห่งธรรมนั้น
นี่การป่วยขึ้นเข้ามาวันที่สอง เวลาเดียวกันอาการจุกเสียดมันก็เกิดขึ้น เหมือนวันที่หนึ่ง ก็ต้องรวบรวมกำลังของสมาธิในด้านอานาปานุสติกรรมฐาน <coughs> ข่มอารมณ์พอจิตเป็นสมาธิความรู้สึกในทุกขเวทนามันก็หายไป พอถึงวันที่สาม เวลาประมาณทุ่มเศษ มีความรู้สึกว่าเจ้าอาการป่วยอย่างนี้มันจะต้องปรากฏอีก จึงได้เรียกพยาบาลมาคอยไขเตียงอยู่ในสภาพนั่ง มีหลังเพียงสบาย แล้วบอกให้พยาบาลออกจากห้องไป แต่ก่อนที่แกจะออกจากห้องบอกว่าขอให้ใส่กุญแจข้างนอกไปด้วย เป็นอนุว่าก็เลยตั้งท่าเสียก่อน เกรงว่าเจ้าจุกเจ้าเสียดมันจะมา การตั้งท่าก็คือจับอารมณ์เป็นสมาธิด้วยอานาปานุสติกรรมฐานกับพุทธานุสติกรรมฐานควบกัน พอเริ่มใจสบายก็ปลดอารมณ์ลงมาถึงอุปจารสมาธิ พิจารณาทุกข์ของร่างกาย ว่าที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าชาติปิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์นี่มันเป็นของจริง ชราปิทุกขาความแก่เป็นทุกข์มันก็จริง มรณะมีทุกขังก่อนจะตายมันเป็นทุกข์ก็จริง เป็นอันว่าขันธ์ห้านี่เป็นปัจจัยของความทุกข์ขันธ์ห้าไม่ได้อำนวยประโยชน์ความสุขให้แก่เราเลย เมื่อมีความรู้สึกอย่างนั้นใจสบาย ที่ว่าถ้าขันธ์ห้ามันจะพังเสียได้เวลานี้ก็ดี เราจะได้หมดสภาวะแห่งความเป็นทาส เพราะในเมื่อขันธ์ห้ามันทรงอยู่เราก็เป็นทาสของกิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลกรรมอยู่ตลอดไป ต้องปรนเปรอมันด้วยประการทั้งปวง บริหารตัวของตัวเองยังไม่พอยังจะต้องรับใช้นอกรีดนอกรอยของฆราวาสที่ไม่มีจริยธรรม หรือว่าไม่มีมัญญาตอยู่อีก อาการอย่างนี้จะไม่มีสำหรับเราต่อไปถ้าขันธ์ห้ามันพัง เราพอใจและขึ้นชื่อว่าขันธ์ห้าอย่างนี้เราไม่ต้องการมันอีก เพราะมันเป็นทุกข์ขึ้นชื่อว่าสมบัติใดๆที่มีอยู่ในโลกไม่จะไม่มีสำหรับเราอีก เพราะขึ้นชื่อว่าโลกอย่างนี้เราไม่ต้องการ หลังจากนั้นก็คุมกำลังใจให้เป็นสมาธิจิตก็มีอารมณ์สงบ ความจริงจิตเข้าถึงจุดสงบรวดเร็วมาก มีความสุขมีความเอิบอิ่ม ร่างกายมันจะเป็นยังไงจิตไม่รับรองไม่รับทราบ มาตอนนี้พอมีอารมณ์สบายใจมีความสุขใจมีความปลอดโปร่งร่างกายมันจะจุกมันจะเสียดไม่รับรู้ ไม่รู้มันซะเลย เวลานั้นก็เห็นภาพท่านท่านหนึ่ง เป็นพรหมสวยมาก เพราะว่าเรื่องของเทวดาและเรื่องของพรหมนี่ผมฝึกมากับพ่อปานมันเป็นอาการชิน ไม่มีอะไรเป็นของแปลกเพราะพบกันจนชิน ในขณะนั้น ก็รู้ว่าพรหมท่านผู้นั้นคือสามบดีพรหม ท่านมายืนอยู่ข้างหน้า ท่านก็เรียกบอกว่าสัมภเกสี เวลานี้สมเด็จนิมนต์ท่านให้ไปพบ พอท่านพูดอย่างนั้นก็เลยบอกว่าอ้าวตกลงไปก็ไป สมเด็จไหนท่านผู้ฟังไม่ต้องรับทราบ อย่าไม่บอกท่านว่าสมเด็จท่านผู้นั้นคือใคร เมื่อท่านเดินไปก็ตามท่านไป แต่พอไอ้กายอีกกายหนึ่งมันออกจากกายเนื้อก็รู้สึกว่ามันมีความสวยสดงดงามมีความปลอดโปร่ง มีความเบามีกายใสรัศมีกายผ่องใสมากกว่าความการตายครั้งที่สอง ยังได้มีความรู้สึกว่าภารกิจของเราที่มาก เวลานั้นรู้สึกว่าการเจริญกรรมฐานในแบบนั่งสมาธิใช้เวลานานๆจะไม่มีเลย มีแต่อารมณ์ใจปกติที่เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอนิจจังเป็นของไม่เที่ยง แล้วก็ถ้าเราไปยึดถือมันก็เป็นทุกข์ในที่สุดสภาวะทั้งหมดมันจะสลายตัว ใครเขาจะด่าใครจะสรรเสริญไม่สนใจ สร้างใจสบายไว้เป็นปกติถือว่านัตถิโลเกอนินทิโตคนไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลก เรื่องการนินทาว่าร้ายนี่ผมไม่สนใจมานาน มันมีความสุขใจเขาจะว่าเขาจะชมก็ช่างเขามันเป็นเรื่องของเขา เรื่องของเรามีอย่างเดียวรักษากำลังใจให้เข้าถูกตามแบบฉบับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่สอน ก็มีการคุมบารมี10มีจรณะ15เป็นสำคัญ แล้วก็ทำลายนิวรณ์5ประการควบคุมอารมณ์ตามจริต ตามที่องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรทรงสอนอันนี้ผมทำผมได้เสมอ ถือว่าเป็นอารมณ์ปกติ ไม่มีอะไรเป็นเครื่องหนักจะคุยอยู่จะทำงานอยู่ปกติผมไม่ปล่อยอารมณ์ แม้จะทำงานเหนื่อยแสนเหนื่อยก็ยิ่งดีเป็นโอกาสมาก เมื่อท่านพรหมท่านผู้นั้นพาเดินชมสวรรค์ ตั้งแต่สวรรค์ชั้นที่1ถึงสวรรค์ชั้นที่6แล้วก็ผ่านรูปพรหมตั้งแต่ชั้นที่1ถึงชั้นที่8ต่อชั้นที่9 เวลานั้นดูมันว่าจะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเวลาขึ้นไป ท่านก็ชี้ไปทางซ้ายมือท่านบอกว่าดินแดนทางซ้ายมือนี่ที่อากาศแลดูระยับคล้ายกับ เพชรทอแสงพระอาทิตย์ <coughs> สะท้อนแสงพระอาทิตย์ แพรวพราวไปหมดท่านบอกนั่นแดนของอรูปพรหม อรูปพรหมนี่ไม่ได้อยู่เหนือรูปพรหมขึ้นไปเป็นแดนอีกแดนหนึ่งต่างหาก และท่านก็ชวนชมมาชมเขตของพรหมทั้งหมดถึงพรหมชั้นที่16และท่านก็ชี้ให้ดูท้องฟ้าต่ำๆท่านบอกว่าสมเด็จอยู่บนโน้น ท่านขึ้นไปแต่ผู้เดียวก็แล้วกัน ความจริงการขึ้นไปตั้งแต่ต้นถึงพรหมชั้นที่16รู้สึกว่ามีแรงดีมาก <coughs> แต่ว่าตอนที่จะขึ้นไปต่อไปนี้สิ เมื่อก้าวเท้าขึ้นไปทีแรกรู้สึกว่าหมดแรง เหมือนกับคนไม่มีกำลังกายจะไม่ไปก็ไม่ได้เพราะว่าได้รับคำว่าเป็นคำสั่ง ว่าเดินไปอย่างคนโผเพโผเพ ขึ้นไปก็ไปพบอาคารหลังหนึ่ง พื้นและรั้วพื้นที่ดินและรั้วกำแพงแก้วมีซุ้มสวยสดงดงามมาก ด้านนอกประตูหน้าซุ้มประตูนะเหมือนกับประซุ้มวัดนี่แหละ แต่มันสวยกว่ามากมีพรหมสี่ท่าน ด้านในก็มีพรหมสี่ท่านพรหมแท้หรือไม่แท้ผมก็ไม่รู้เห็นแต่งตัวเหมือนพรหมแต่สวยมาก เดินเข้าไปภายในดูพื้นที่เดินเหมือนกับแก้วผสมทอง เดินเข้าไปพบอาคารสามหลังมันสวยจริงๆสวยยิ่งกว่าดินแดนของ พรหมชั้นที่16ซึ่งบรรดาสวรรค์และพรหมแล้วถ้าพรหมชั้นที่16นี่สวยมาก แต่ว่าที่นี้สวยกว่านั้น การเดินไปมันหมดแรง ก็เดินไปถึงข้างหน้าอาคารสามหลังคล้ายๆกับหอระฆังที่ก็สวยสดงดงามเป็นพิเศษ ที่ไปนอนลงไปที่นั้นดูพื้นคล้ายๆแก้วผสมทองไปหมด ทั่วบริเวณ ขณะที่นอนลงไปหันหน้าไปทางทิศตะวันออกก็พอดี ตาเห็นพระองค์หนึ่ง เดินมาทางด้านทิศตะวันออก เปล่งฉับพลันรังสีรัศมีอุปการสวยสดงดงามมาก ท่านเดินเข้ามาทางกำแพงไม่ได้เข้าทางประตู มีความรู้สึกว่าท่านจะเข้าได้ยังไง ก็พอดี พอท่านเดินมาถึงกำแพงกำแพงมันก็แยกตัว หดเข้าไปเป็นช่องให้ท่านเข้ามา ท่านเลยมาแล้วกำแพงมันก็ติดกันก็รู้สึกแปลกใจ ท่านมาถึงท่านก็มานั่งลงที่ผมนอนผมก็เลยลงมาข้างล่าง นมัสการท่าน ท่านก็ถามว่ามีความรู้เคยคิดบ้างไหมว่าอยากจะมาพระนิพพาน ตอนนั้นใครๆเขาก็ว่านิพพานศูนย์กันทั้งนั้น ผมก็เลยบอกท่านว่าเพราะผมไม่มีแรง ผมไม่เคยคิดที่จะมานิพพาน ท่านบอกว่าเคยรู้เคยมีความเข้าใจไหมว่านิพพานนั้นอยู่ที่ไหน ก็กราบเรียนท่านว่าไม่รู้ ท่านถามว่าที่นี่เขาเรียกว่าอะไร ก็ตอบว่าไม่รู้ท่านถามว่าพรหมชั้นที่16รู้จักไหม ก็บอกว่ารู้จักก็ผ่านมาแล้วท่านก็เลยบอกว่าถ้าเลยพรหมชั้นที่16เขาเรียกกันว่านิพพาน นิพพานไม่ใช่มีสภาวะศูนย์นิพพานเป็นธรรมว่างอย่างยิ่งสำหรับกิเลส นิพพานเป็นแดนที่มีความสุข ท่านก็ย้ำถามอีกว่าอยากจะมานิพพานไหม ก็ตอบท่านบอกว่าไม่เคยอยากจะมาเพราะไม่เคยคิดว่าคำว่านิพพานนี้จะถึงได้ในชาตินี้ นี่ขอเล่าลัดๆเพราะเวลาเหลืออีก 2-3 นาที ท่านก็บอกว่าถ้าอย่างนั้น ว่าเดี๋ยวจะรู้ ท่านก็ชี้ดูท่อนไม้10ท่อนสั้นๆ เป็นไม้บางๆสั้นๆก็เรียกพระมา9 องค์ มีหลวงพ่อปานอาจารย์เป็นองค์ที่3พระ9 องค์มาถึงก็หยิบไม้องค์ละท่อนละท่อนละท่อนแบกเดินไปอย่างสบายไม่รู้สึกว่าหนัก ไม้มา10 ท่อนก็เหลืออีก1 ท่อนท่านก็สั่งบอกว่าถ้าเช่นนั้นเธอ จงแบกไม้ท่อนนั้น ผมก็เลยตอบท่านบอกแบกไม่ไหว ท่านก็บอกว่าไหวหรือไม่ไหวก็ต้องแบก ผมเข้าไปได้ก็ตั้งท่ายักแย่ยักยัน คิดว่าไม้มันจะหนักพอจับเข้าจริงๆไม้มันเบาเหมือนกระดาษเอาขึ้นบ่ารู้สึกว่ากำลังไม่ทราบมาจากไหนเดินแบบสบาย จะตามพระผู้นั้นไปพอเดินไปได้หน่อยหนึ่งท่านก็เรียกมาบอกเอาไม้วางซะก่อน ท่านบอกว่ากำลังใจของเธอเนี่ยถ้าตั้งใจจริงๆมานิพพานได้ในชาตินี้ แต่ว่าเธอยังจะอยู่ที่นี่ไม่ได้ต้องกลับไปก่อน เวลานี้เธอสนใจในสมาบัติคือสมถภาวนามากกว่าวิปัสสนาภาวนา มีวิปัสสนาภาวนาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น นั้นเวลาที่จะเข้าเขตนี้จึงไม่มีกำลัง กลับไปตั้งใจฝึกฝนในด้านวิปัสสนาภาวนา แล้วในที่สุดจะมีโอกาสมาในที่นี้ได้ และก็ท่านแนะนำสั่งสอนมาเขากล่าวโดยย่อ ว่าจงอย่าคิดยึดถืออะไรทั้งหมดในโลก ร่างกายก็ดีญาติก็ดีพี่ก็ดีน้องก็ดีพ่อก็ดีแม่ก็ดี ทุกสิ่งทุกอย่างจงอย่ายึดถือว่าเป็นเราเป็นของเรา เมื่อเราวางภาระในขันธ์ห้าเสียได้แล้ว แล้วก็วางภาระทุกอย่างในโลกเสียได้หมด คนประเภทนี้เมื่อสิ้นชีพสังขารแล้วก็ปรากฏว่าจะต้องเข้าถึงพระนิพพานทุกคน อรบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและเพื่อนสาธรรมิกะ วันนี้ต้องย่อมากเพราะเวลาไม่พอ สำหรับวาระแห่งการตายครั้งที่สามตั้งแต่เริ่มบอกกันมาก็หวังว่าพอจะเป็นแนวทางของท่านทั้งหลาย ที่จะมีความเข้าใจในการประพฤติปฏิบัติสมณธรรมว่าไม่ต้องไปนั่งหลับตาเพียงเสมอไป เวลาลืมตามีความสำคัญให้วางภาระของสังขารเสียหมดอย่าไปยุ่งกับนิวรณ์ห้าประการ แล้วตั้งใจเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานผลพระนิพพานย่อมจะมีแก่ท่านได้สมความปรารถนา สำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้เพราะว่าเวลาก่อนพระกรรมฐานนี้ก็หมดเพียงเท่านี้แล้วขอทุกท่านผู้รับฟัง จงมีความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลหากประสงค์สิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจงทุกประการ